สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมการงานการเงินความรักประจำเดือนเมษายน 2566 ค่ะ ราศีเมษนะจ๊ะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะมันก็ไม่ได้เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะไปทำนายพยากรณ์ภาพกว้างนะคะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะติดต่อได้ที่ ID Line 5166963 นะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วงชีวิตของชาวเมษนะคะคุณเองเนี่ยได้ผ่านมาถึงช่วงเกือบจะกลางปีแล้วนะเมษายนแล้วนะคะหลายท่านหลายคนเนี่ยต้องบอกตัวเองนะว่าไม่ไหวแล้วก็ต้องบอกให้ไหวนะคะสู้นะคะอดทนนะคะลุยนะคะบางท่านบางคนมีตัวเสริมทุกๆทางตัวช่วยนะคะพลังของการมูนะคะพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญทำกุศลอะไรที่ว่าดีนะคะเราก็เสริมกับตัวของเรานะคะซึ่งคุณก็มูมาถูกทางแล้วล่ะค่ะทีนี้ในช่วงเดือนเมษายนนี่นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยหลายท่านหลายคนยังรู้สึกลังเลกับสับสนนะคะสิ่งที่มันเป็นไปเพราะมันดูแล้วดูนิ่งๆนะคะดูยังค่อนข้างจะอื่นๆนะคะไม่ค่อยมีอะไรขยับปรับเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะคะคุณเองต้องบางทีต้องแบกรับความเครียดนะคะความวิตกกังวลนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินนะคะต้องบอกว่าเป็นเดือนนึงที่ชาวเมษรู้สึกว่าเหมือนกับ ถ้าเหมือนอยากจะทำอะไรให้มันขยับขยายอะค่ะอยากให้ชีวิตนะคะมีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะก็ต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะโดยเฉพาะหลังสงกรานต์เป็นต้นไปน่าจะขยับปรับดีขึ้นกว่าเดิมนะคะด้วยพลังงานของดาวใหญ่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาช่วยมาเสริมกับคุณนะคะแต่ถามว่าในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมีพลังของดาวดวงอื่นห้อมล้อมอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะบางท่านบางคนชีวิตเริ่มขยับปรับดีแล้วแต่ในบางท่านบางคนก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอุปสรรคมากนะคะมีเราต้องสู้กับความเหนื่อยนะคะบางทีเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเหนื่อยกายเหนื่อยใจค่ะบางคนก็ยังมีพลังของเรียกว่าคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้มีศัตรูในทางลับและในที่ทั้งแล้วก็ที่แจ้งนะคะก็ยังจะต้องเหมือนกับ ต้องฝ่าฟันในเรื่องราวตรงนั้นอีกนะคะแต่ถามว่าคุณจะจัดการเรื่องราวแบบนี้ยังไงคือให้ใจเย็นๆค่ะอย่าคืองดการประทะงดการดราม่างดการอีโก้ต่างๆนะคะให้ทำตัวให้มันเหมือนกับโลโปรไฟล์เข้าไว้นะคะแล้วเดี๋ยวพอล่วงแบบดวงดาวเริ่มขยับปรับดีมันจะค่อยๆดำเนินเป็นไปคุณเองอาจจะพักผ่อนบ้างนะคะเมษายนนะคะ ไปเที่ยวบ้างนะคะเดินทางบ้างนะคะอย่าเขาเรียกว่าอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะคะเพราะว่าในเดือนนี้ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นไปค่ะค่อยๆเลื่อนค่อยๆปรับค่อยๆขยับนะคะบางคนอยากทำนู่นทำนี่วางแผนไว้แล้วรอจังหวะรอเวลาใจเย็นๆก่อนค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มเป็นไปบางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงปลายเดือนนะคะหรือใครมีไอเดียความคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรเพิ่มนะคะหรือกำลังจะมองหา สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะบางคนเล็งเรื่องอาชีพเสริมนะคะบางคนอยากจะขยับนะเรื่องของการงานนะคะก็เป็นช่วงนั้นจะดีที่สุดนะคะภาพรวมถือว่าเดือนนี้มันจะเป็นการแบบใช้ชีวิตแบบไปคือเขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าเพิ่งอะไรมากนะเดือนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามันมีพลังของความเครียดของความวิตกกังวลนะคะอยากให้ชาวเมษปลดล็อกตัวเองปลดปล่อยตัวเองค่ะอะไรที่มันแบกเอาไว้เยอะภาระต่างๆนะคะวางลงไปบ้างนะคะหาความสุขให้กับตัวเองบ้างค่ะเพราะบางทีบางท่านบางคนเนี่ยทำเพื่อคนอื่นซะเยอะเลยนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะเดือนนี้ตำแหน่งของเรื่องของการเงินนะคะยังมีมามีใช้ไปนะคะแต่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เรื่องของลาภลอยนะคะหรือว่าโชคลาภแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนอาจจะมาจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบอร์เลขที่บ้านเลขที่รถอย่างเงี้ยนะคะสิ่งหรือเลขที่เป็นมงคลนะคะยังให้ทรัพย์ให้โชคกับคุณด้วยช่วงนี้ชาวเมษหลายท่านหลายคนฝันแม่นนะคะแล้วก็อาจจะในฝันนั้นอาจจะมีโชคสำหรับคุณด้วยค่ะนะ เดือนนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดตอนนี้ต้องบอกว่านะคะ แฟนก็อยากมีนะเรื่องของความรักเนี่ยแฟนก็อยากมีนะแต่ว่าอยากมีเงินมากกว่าค่ะช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าอยากได้มีเงินมากกว่านะคะคุณเองจะคิดในเรื่องของเงินเงินทองทองคิดของเรื่องการขยับขยายคิดในเรื่องราวของอนาคตนะคะดังนั้นเดือนนี้คนโสดรู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆค่ะมีไม่มีไม่สนฉันต้องการสวยและหล่อและรวยมากนะคะหมายถึงว่าตัวเองนะในเมื่อหวังพึ่งจากทางเราไม่เคยคิดจะหวังพึ่งใครขอหวังพึ่งจากตัวเองดีกว่านะคะดังนั้นเดือนนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับคนโสดก็เรื่องราวของการใช้ชีวิตนะคะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตความมั่นคงกับตัวเองค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะและอย่างหนึ่งเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมันจะมีไพ่9ถ้วยระวังผู้คนที่เข้ามาละกันนะบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเขาดูเราเราดูเขามาหยอกๆให้อยากแล้วจากไปนะคะหรืออาจจะไปเจอสายที่เรียกว่ายังแบบ ถ้าเขาไม่เป็นก็อาจจะเป็นเราเป็นนะคือขอเลือกไปก่อนนะคะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วเดือนนี้ก็จะถูกโฉลกกับพวกคนเก่ามิตรเก่าเพื่อนเก่านะคะแวะเวียนเวียนวนกลับมาอาจจะลักษณะบางทีบางคนได้ข่าวจากแฟนเก่าแฟนเก่าทักมากิ๊กเก่าทักมานะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะวนกลับเข้ามานะคะซึ่งก็อาจจะไม่ได้มาได้กลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกันได้แต่ยังดูแล้วยังไม่เป็นรูปเป็นรอยสักเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่ามันจะมีเรื่องพลังงานตรงนี้หรือว่ากลุ่มเพื่อนเพื่อนของเพื่อนพี่เพื่อนน้องเพื่อนการแนะนำนำพาเข้ามาได้ด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดำเนินชีวิตกันไปนะคะแล้วก็อาจจะมีไม่ได้เจอกันนานถ้าคู่ไหนอยู่ห่างไกลกันเนี่ยอาจจะด้วยสถานที่ระยะทางหรือว่าเดือนนี้เขาเรียกว่ามีเดินมาเจอกันจูนกันนะคะสร้างความสุขด้วยการไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะไปพักผ่อนนะคะที่ติดน้ำติดทะเลนะคะที่บรรยากาศโรแมนติกบางคน หรือว่าได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการบุญการกุศลร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันได้ด้วยค่ะนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเป็นเดือนเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะเดือนแห่งการรวมตัวหมู่ญาติหมู่มิตรไม่ได้เจอกันนานก็ได้กลับมาเจอกันหรือได้ไปท่องเที่ยวเดินทางกับครอบครัวด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีแผนอยากจะขยับขยายอะไรเรื่องความมั่นคงนะคะบางคนในเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะได้ของเขาเรียกว่าได้ของเขาเรียกว่าของจากครอบครัวมรดกตกทอดนะคะหรือบางทีได้ของมงคลของศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะคะหรือได้ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็อาจจะให้คุณแล้วก็ให้โชคกับคุณด้วยค่ะนะถ้าสายมูนะคะชาวเมษเดือนนี้นะคะก็ยังต้องคือจริงๆคุณก็ยังต้องมูต่อไปนะคะก็หมั่นทำบุญทำกุศลนะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะก็ถือว่าจะเสริมดวงนะคะให้คุณแคล้วคลาดนะคะจากสิ่งที่ไม่ดีค่ะขอให้คุณมั่นใจนะคะในพลังความดีพลังบุญกุศลนะคะที่คุณได้ต่อแต้มเสริมพลังบุญไว้นะคะเพราะบางหลายท่านหลายคนถึงกับน้อยใจโชคชะตาวาสนานะคะว่าโอ้โหเราทำมาถึงขนาดนี้ทำไมยังไม่ค่อยคือให้เวลาค่ะทุกคนมีรอบชีวิตของตัวเองนะคะเพราะยังไงชาวเมษก็ถือเป็นคนที่ดวงแข็งคนนึงละค่ะยังไงเดือนนี้นะคะถึงบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำคุณอะไรกับคนไม่ขึ้นนะคะทำอะไรทำดีกับคนไปเนี่ยเหมือนทำบุญกับคนไม่ขึ้นน่ะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะใครไม่เห็นเบื้องบนเห็นนะคะยังไงแล้วก็ส่วนใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะไม่ต้องไปต่อกรให้เสียเวลาค่ะเดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวเบื้องบนจะจัดการเองยังไงดวงคุณก็ยังชนะหมู่มารชนะศัตรูได้อย่างดีทีเดียวนะคะเดือนนี้เน้นนะคะคิดดีทำดีพูดดีนะคะไม่สร้างวิบากกรรมกับใครนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการคำพูดคำจาหรือการแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็จะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะทำแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆให้กับตัวตนของคุณเองนะคะเดือนนี้จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากๆที่เหนื่อยๆมาแล้วนะคะเมษายนเกี่ยวว่าคุณผ่านได้นะคะแต่ต้องเป็นเดือนหนึ่งที่ต้องอยู่แบบแล้วก็อยู่แบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรที่โลภมากจนเกินไปนะคะ อะไรที่เป็นด้านมืดด้านเทานะคะหรือว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกต้องเราก็อย่าไปเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องอันนั้นจะดีที่สุดค่ะนี่แหละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ